สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการซีบาซูนะครับ เราจะมาเล่นไลน์เรนเจอร์กันนะครับ วันนี้นะครับ โอ้มือผมดูเกะกะ จอมาก ไกลออกมาหน่อยกดจอ นี่ครับเราก็จะเป็นคำอ่านนะครับ ลองไป ก็จะขออธิบายเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เป็นการแคสเกมแรกของผมนะครับ ถ้าไม่ดีหรือ เกะกะลูกหูลูกตาใครทุกท่านเลยนะครับ Oh my fuck Oh my shit เกะกะลูกหูลูกตาใครทุกท่านเลยเนี่ย ก็สามารถ ก็ยังไงก็ต้องดูอยู่ดีแหละ เอาง่ายๆคือ คุณต้องดูchannel ของผมนะครับ นี่ไม่ได้บังคับนะครับ แต่ผมบังคับไปแล้วครับ Oh my fuck นี่ก็จะเห็นว่าเขาเขียนว่ากำลังโหลดข้อมูลใหม่ โหลดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ให้ดูครับ 21/111 และนี่ก็คือโพนี่ชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโพนี่โง่นะ โอเคครับ ผมขอตัดก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อคลิปของเรานะครับ ระหว่างรอนะครับ นี่ครับ เป็นห้องใหม่ของผมนะครับ ถามว่าผมเอาเครื่องคอมไว้ตรงไหนนะครับ บอกว่ามันอยู่ในร้านตรงนู้นนะครับ นั่นนะครับ จะเห็นได้ว่าผมชี้ไปตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเลยนะครับนู่นครับ เดี๋ยวผมก็จะย้ายคอมมาตั้งตรงนี้นะครับ ตั้งมาที่ตรงนี้นะครับ ตั้งไว้ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยติดหน้าต่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเขียนครับ และตรงนี้ก็จะเป็นทีวีดีเด็กขอเสนอ เอาโยโยโยเอาโยโยโยมาเป็นสายโยเอาโยโยโยเอาโยโยโยพวกเราสายโย โอ้บ้าไปแล้วนี่มันตู้เสื้อผ้าของผมนะครับ จะเห็นได้ว่า มีโซ่ผ้ากองอยู่เต็มไปหมดนะครับ นะ โอเคนะครับนั่นเป็นรูปตอนเด็กๆของผมนะครับ ผมซูมให้ไม่ได้ก็ด้วยดิอ๋อซูมได้ครับซูมได้ นั่นครับ จะเห็นได้ว่าหน้าแบบ โง่มากเลยนะ โอ้ my fuck ต้องถ่ายใกล้ๆแล้วเนี่ย อีป้าเอ้ย ดูก็ได้ครับนี่เป็น รอยตีนผมครับ ตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับนี่ก็เป็น แฮนนะครับมือนะครับนั่นก็พ่อแม่ของผมนะครับ โอ้ my god แล้วนั่นมีกองผ้าเช็ดตัวนะครับกองอย่างกับภูเขาเลย ต้องได้ชื่อจังหวัดใหม่ว่า ภูเขาผ้าเช็ดตัว เรื่องราวของมีอยู่ว่า มีรถบรรทุกคันหนึ่ง แล่นมาตามสายแม่น้ำ แล้วก็ รถบรรทุกนั้นได้สะดุดก้อนหิน ล้มผ้าเช็ดตัวก็แตกกระจายกลายเป็นกอง ภูเขาใหญ่ๆเขาก็เลยเรียกว่า ภูเขาทองภูเขาผ้าเช็ดตัวหรือประจวบผ้าเช็ดตัวนั่นเองครับผม นะนี่ก็เป็นหมีแท็กดี้นะครับที่เอาไว้บอกลางโชคชะตา โอ้ วันนี้โชคชะตาฉันจะดีสุดๆอ้าวแล้วโชคชะตาล่ะนะ แกไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งจะบ้าเอ้ย นี่ก็เป็นพัดลมตัวเก่าๆของผมนะครับ โอ้เย็นสบายฮาตาริ ตาฮาตาริ air cooler เย็นฉ่ำด้วยพลังน้ำเย็นหน้าสะบัด เสียงรถไฟนี่แป่นเชียวโอ้ จะดูนะครับ พัดลมฮาตาริ เย็นฉ่ำด้วยพลังน้ำเย็นหน้าสะบัดประหยัดจนตัวสั่น โอ้โห โอเคนะ ถามว่านี่คืออะไรนะครับ มันคือลูกที่ต่อมาจากหนอนชาเขียวนะครับ โอ้โห ขอตัดคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้มันก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะครับกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ กล้องนี่โง่มากครับ โอ้ฟัก ต้องถ่ายตอนตรงกลางแล้วเนี่ย ทำให้ชัดหน่อย86%แล้วนะครับ สามารถใส่อุปกรณ์ได้ชนิดละ1ครั้ง อะไรวะข้อมูลผู้ใช้100แล้วนะครับ โอเค ดูกันเลย ถ้าหน้าจอมันจะเป็นยังไง แต่ละเด ตึ๊ดตึ๊ด นี่โอ้ได้นี่ด้วยครับ คืออะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรครับอยากรู้ครับผมอยากรู้ มันคืออะไรครับ อู้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ กดปิดก่อน รางวัล50,000 เหรียญ กดไปเลยเราได้รับ50,000แล้ว นี่คืออะไรครับ เรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่ามันคืออะไร มันคือเพิ่ม stage ใหม่นั่นเองครับ โอ้ stage อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอย่าพลาด พลังสมบัติ ถ้ามี stage ใหม่มันก็ต้องมีของใหม่ ภารกิจ บ้า นี่ล่ะ ได้รับตั้ง50,000 50,000เอามาเลย50,000โอเคครับเปิดกล่องของคุณกันเลยได้ เอามาทำไมวะ ยัดชา ดูครับผมก็ไม่ได้เก่งกาอะไรเหมือนกับเขานะครับ ผมก็จะ ขอสนับสนุนพี่โซระนะครับแล้วก็พี่ เขาเรียก พี่สกิททีวีนะครับสกิททีวีนะครับ แล้วก็ กิตติศักดิ์นะครับพี่กิตติศักดิ์นะฮะ ผมก็จะมีระหว่างรอผมก็จะมีตัวนั้นนะ ตัว8 ดาว2ตัวนะครับ7 ดาว1 2 2ตัวนะครับ6 ดาว3ตัวนะ5 ดาว3ตัวนะครับ สรุปก็คือผมยังกากอยู่ครับ ง่ายๆเลยครับเอาง่ายๆคือผมกากเข้ามาแล้วนะครับ หน้ามันก็จะเป็นรูปภาพอย่างนี้ นะครับผม เลื่อนให้ดูก่อนครับ หน้ามีตัวใหม่มาด้วยครับ แต่เพชรเราก็ยังไม่พออยู่ดีนั่นแหละวะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำอะไรดี วันนี้เราจะทำอะไรดี วันนี้เราจะทำอะไรดี Fuck วันนี้เราจะทำอะไรดีกูคิดไม่ออก โอ้ วันนี้เราจะทำอะไรดี เราทำอะไรดี ช่วงทำอะไรดีตื้อ อุ้ย ไปลอกของพี่เขาอีกอะ โอ้ นี่ครับ ก็จะมี เพื่อนไอ้นี่มัน ได้หรือยัง โอ้ย แม่งแล้วเมื่อไหร่มันจะได้วะนั่นอ่ะ โอเค เลื่อนไปนะ ผมจะเล่น อารีนาก่อนนะครับ โอเคครับ หน้าด่านที่หนึ่งมันเริ่มกันเลยครับ ด่านที่หนึ่งนะครับ ผม อุ๊ ทำไมมัน กากจริงวะ กากหรือเก่งกันแน่วะเนี่ย ลองจับแบบอิสระที่เรายังไม่เคยจับ แบบอิสระ เอามาทำไมวะเนี่ย จับไม่ เอาไม่ โอ้แม่งกูจับเองดีกว่าวะ โอ้ เอาหมดนะครับตัวแรกของเราก็คือ อุ้ย ดูนี่ครับต่อไปก็เป็น ตัว เริ่มหัวร้อนแล้วครับพี่ผัด นี่ครับต่อไปก็เป็นตัวนี้ต่อด้วยตัวนี้ ต่อด้วยตัวนี้นะครับต่อด้วยตัวนี้ต่อด้วยตัวนี้และต่อด้วยตัวนี้และต่อด้วยตัวนี้ต่อด้วยตัวนี้ต่อด้วยตัวนี้นะครับ ติดต่อไปเลยครับ มาดูกันครับ เราจะชนะเขาไหม นี่ครับผมก็โอ้ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เลเวลเยอะขนาด เลยเหรอเนี่ย โอเคนะครับ ถามว่าด่านนี้เป็นด่านอะไรนะครับ ถ้าคนถามมาเช่นนั้นนะครับ ก็จะตอบให้ว่ามันคือด่าน โง่ๆนะครับเรียกว่าโง่ๆดีกว่า ดูแล้วครับตอนนี้นะครับโอ้โหแป๊บเดียวตัวเราตายนะครับ โอ้แปดดาวของกูบ้า แต่เดี๋ยวเราก็ชนะนะครับไม่เป็นไร มันก็จะออกมาเองนะครับนั่นแหละครับ นะเราชนะแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยภาพมันจะไม่ชัดนะครับต้องขออภัยด้วยนะ แต่ภาพชนะนี่ชัดแจ๋วเลย โอเคนะครับ ก็รอมันโหลดนะครับถามว่าตัวนี้ได้มาจากไหนนะครับ ได้มาจาก ก็ชาเลยครับนะ อุ๊ย บ้าเอ้ย ไปครับ ถ้ามันไม่ได้ผมจะจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ นะ ผมไม่ได้ขี้เกียจนะครับ แค่เพราะมันไม่ได้ครับ ไม่ได้ผมจะจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เกือบลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ใครชอบก็กดแชร์ไปที่ LINE Instagram Facebook ไลน์ทุกอย่างไปได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์แล้วค่อยกดแชร์นะครับ บอกไว้แล้วนะครับ แล้วกดแชร์แล้วค่อยกด Subscribe นะครับ โอเคนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ